สวัสดีครับ มาปะกับผม JoyJoychannel กันแฮมแล้วนะครับผมมาครับเราจะมาแกงฟักแก้วหน่อมนะครับผมหรือว่าฟักทองนะครับ ฟักทองอ่อนๆนะครับผมที่กำลังเป็นหน่วยน้อยๆนะครับมาครับเรามาโบ๊ะมาพาพอกันครับผมพอตังไหนจะเป็นสีอย่างเนาะโอ้โหพอเตอร์พี่น้องนะแอะสีเหลืองงามขนาดครับผม สีท่าจะแน่นขนาดครับเอาแกงนี่เหมาะกับแล้วนี่ครับพี่น้องนะแอะมาครับเดี๋ยวเราซอยเป็นกีบเป็นกีบครับพี่น้องนะแอะ เราก็จะเอามาแกงใส่ปลาดุกปิ้งนะครับผมเหมาะนะครับใส่ปลาดุกปิ้งนี่ปลาจีนี่นะครับผม นี่ครับเราก็ซอยเป็นกีบๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกเนี่ยนะครับเนาะเป็นบางตีเปิ้นบ่สิปอกนะครับแกงถึงเปลือกเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกอ่อนๆนะครับเนาะ นี่ครับมาปอกเปลือกกันครับผม พี่น้องนะแอครับชมอยู่จังหวัดไหนประเทศไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้ตัวนะครับผมมาบอกกันเลยครับผมมากินแกงบะฟักหน่อมใส่ปลาดุกปิ้งด้วยกันครับ นี่ครับเราก็ปอกเปลือกไปเรื่อยๆนะครับผม เปลือกก็อ่อนนะครับแกงกินก็ได้นะครับผมบ่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะครับแต่ผมนี่อยากปอกนะครับผม เวลาเราเอาไปแกงนะครับบะฟักมันจะได้นุ่มๆครับปอกเปลือกออกนะครับแต่ถ้าเราบ่ปอกเปลือกมันก็ลำไปแหมอย่างครับนี่ครับเราปอกเปลือกเสร็จเราก็มาซอยเป็นก้อมเป็นก้อมนะครับผมหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะนะครับผม <laughs> ภาษาไทยศูนย์คำเมืองเนาะฟังเอาเถอะพี่น้องนะอะ ฟังคำไหนบ่เข้าใจก็ตักสอบถามมาได้ครับผม <laughs> นี่ครับฟักเราก็ได้หั่นเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปตำน้ำพริกกันนะครับตำน้ำพริกก็ง่ายๆครับผมเนี่ยตามผมเลยครับเราก็ใส่หอมขาวลงไปนะครับตำหอมขาวให้ละเอียดนะครับ น้ำพริกนี่ตำง่ายขนาดครับกำกินเหนือนี่นะใส่พริกแห้งลงไปครับพี่น้องนะใส่สักสี่ห้าเม็ดก็พอคนใดมักเผ็ดก็ใส่นักนะครับ ถ้าแกงบะฟักนี่บ่ต้องเอาเผ็ดล้ำนะครับมันกินแล้วมันจะบ่ล้ำนะครับบอกบ่ให้บ่ดีก็พอแล้วครับ กินหมกล้ำๆนี่ซอยจะไคร้ใส่ลงไปตัวเองนะครับพี่น้องนะ ใส่จะไคร้ลงไปนะครับค่อยๆซอยเน้อเดี๋ยวมีดจะจับมือ <laughs> เสร็จเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำไปเรื่อยๆเลยครับผม ฟังเสียงตำครกตำน้ำพริกนะครับผมปกๆๆๆๆๆๆโอ้โฮยังแน่นนักนะครับผม <laughs> นี่ครับเราก็ใส่เมล็ดผักชีไปด้วยนะครับผมเนี่ยกินตั้งเหนือเพิ่นก็ใส่ตัวนะครับเมล็ดผักชีนะครับเพิ่มความหอมความอร่อยนะ นี่ครับเราก็ตำให้ละเอียดไปเลยครับพี่น้องนะอะ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เย็นนะครับผม จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม นี่ครับเราก็จะใส่กะปินะครับ ใส่กะปิลงไปเลยครับตำให้เข้ากันเลยนะครับผมหลายคนว่าทำไมผมอยากกินบ่ใส่น้ำห้านะครับผมถ้าเราใส่กะปิแล้วถ้าเพิ่มน้ำห้าแหมนะครับมันก็จะเค็มนะครับเกลือผมก็ยังบ่ใส่นะครับผมใส่แค่กะปิก็พอเพิ่มความนัวนะครับน้ำพริกเราก็ตำเสร็จเป็นตีเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่แกงเราเลยนะครับผม เราก็มาตั้งน้ำกันก่อนนะครับผม เทน้ำใส่ลงไปเลยครับ จะไปนักๆเลยครับพี่น้องนะอาน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาพริกแกงที่เราตำตะกี้นะครับผมมาใส่ลงไปเลยนะครับผม รอให้น้ำเดือดครับพี่น้องนะอา ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับรวดเร็วทันใจดีนะครับผมเราก็จะเอาบะฟักหน่อมที่เราซอยไว้เนี่ยครับผมใส่ลงไปเลยครับผม ตัวเด็ดก็อยู่ที่นี่นะครับพี่น้องนะอา ปลาดุกปิ้งนี่ครับผมแกงใส่ปลาดุกปิ้งนี่ถึงเหมาะนะครับผมเพราะว่าปลาดุกนี่เอาไปปิ้งมามันก็ดึงหอมอยู่แล้วเนาะเราก็จะแกงใส่ปลาดุกปิ้งนี่ครับพี่น้องนะอานี่ครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาดุกปิ้งที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับบ่ได้ปิ้งคนเดียวเนอะ <laughs> เอาใส่ลงไปเลยครับเป็นตัวเลยนะครับผมปัดโถๆๆยาวจัดหลัดระหว่างนั้นเราก็จะมาซอยผักป้อมต้นหอมนะครับผมผักชีใบเลื่อยนะครับผมเพื่อจะเอาไปใส่ในแกงบะฟักหน่อมเราเนาะหรือว่าแกงบะฟักแก้วนะครับนี่ครับแกงเราก็สุกไปตีเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องนะอาเนาะถ้าบ่ใส่มันก็ตึมบ่ลำนะครับผม <laughs> ใส่เสร็จแล้วเราก็คนไปครับผมคนให้ผงนัวละลายเนาะ หอมขนาดครับพี่น้องนะอาปัดโถๆๆๆใครอยากกินข้าวแล้วครับบัดเดี๋ยวนี้ปัดโถๆๆเดี๋ยวเราก็จะเอาผักที่เราซอยไว้ตะกี้นะครับมาใส่นะครับผมก็มี โหระพานะครับผมใส่เพิ่มความหอมเนาะนี่ก็เป็นผักป้อมต้นหอมที่ผมซอยไว้ตะกี้นะครับ เสร็จเราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยครับพี่น้องนะอามากินกันอุ่นๆร้อนๆนี่ถือว่าเหมาะขนาดครับปัดโถๆๆๆซดน้ำร้อนๆเนี่ยเนาะอา สุดยอดบักกล้วยตีดเลยนะครับบ่ใจก้าแกงบะฟักหน่อมมันถามหาบักกล้วยตีด <laughs> มาครับพี่น้องนะอามากินด้วยกันครับกินกับพริกจี่เหี่ยปัดโถๆๆๆเหมาะขนาดครับผม พี่น้องนะอามากินด้วยกันครับผม